ช่วงนี้อ่านหนังสือหนักๆ จะไม่ให้หลับคาหนังสือก็ต้องมีตัวช่วย วันนี้BEAMMOจะมาแจกสูตรไอซ์อเมริกาโน่กับน้ำมะพร้าวให้เพื่อนๆได้ลองทำกันครับ บอกเลยว่า fresh สุดๆเลย ซึ่งน้ำมะพร้าวที่BEAMMOจะใช้นะครับก็จะเป็นน้ำมะพร้าวของ COCOLove ซึ่ง COCOLove เขาเนี่ยจะเป็นน้ำมะพร้าวแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มีทั้งความหอมและก็ความหวานในตัวครับ เอามาชงกับกาแฟก็รู้สึกอร่อยขึ้น หรือบางวันที่BEAMMOไม่อยากกินกาแฟเนี่ยก็จะกินน้ำมะพร้าวตัว COCOLove เนี่ยเดี่ยวๆตอนอ่านหนังสือเลยครับ หลังจากที่ทำเสร็จแล้วนะครับ เราก็พร้อมที่จะไปอ่านหนังสือแล้วครับ ซึ่งปกติBEAMMOเนี่ยก็จะมาชอบอ่านหนังสือที่คนเยอะๆ เพราะว่าตอนที่เราเห็นว่าทุกคนอ่านหนังสือกันเนี่ย เราก็จะได้มีแรงอ่านหนังสือไปด้วย แต่บางทีอ่านหนังสือก็รู้สึกเหนื่อยๆใช่ไหมล่ะครับBEAMMOก็จะมาจิบกาแฟเพิ่มบอกเลยว่าเพิ่มพลังในการอ่านหนังสือสุดๆไปเลย แล้วก็บอกเลยว่าน้ำมะพร้าวจาก COCOLove เนี่ยทำให้เวลาดื่มกาแฟเนี่ยดื่มง่ายขึ้นมากๆ แล้วก็ทำให้รู้สึก fresh จากตัวน้ำมะพร้าวแท้ของเขาด้วยครับ อันนี้เราก็กินกาแฟหมดแล้ว แต่เราก็แอบพกน้ำมะพร้าวมาดื่มด้วย ก็ยังคง fresh ต่อลุยกันยาวๆเลยครับ เพราะเขาบอกว่าน้ำมะพร้าว COCOLove มีโพแทสเซียมและก็แมกนีเซียม ที่ช่วยให้ผิวพรรณดูดี แล้วก็เพิ่มสมาธิตอนอ่านหนังสือด้วยครับ บอกเลยว่าต้องลองแล้ว หาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าหรือร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ ทั้ง Tops Lotus Big C แล้วก็ที่อื่นๆก็มีครับ อ่านหนังสือหนักก็อย่าลืม LoveYourselfDrinkforYourHealth นะครับ